สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหนุ่มฟิล์มนี่รู้ดีจริงๆนะคะวันหลังชวนให้มาช่วยทำข่าวซะหน่อยดีกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เราไปฟังพี่แอนทองประสมเปิดใจเรื่องการแต่งงานอย่างละเอียดเป็นครั้งแรกที่นี่ที่เดียว ช่วงนี้เนี่ยดูจะแต่งกันหลายคู่นะคะ
เจอตัวริมทะเลเสม็ดบรรยากาศดีเด็ดขนาดนี้ สีสันบันเทิงเลยกระแสเปิดปากนางเอกเบอร์หนึ่งแอนทองประสมเรื่องโครงการวิวาห์กับหนุ่มเอธินพันธ์ที่แฟนๆรอคอยแบบ exclusive ซะเลย เพราะกราฟชีวิตเรื่องงานของสาวแอน พุ่งเกินขีดความสำเร็จไปไกลพ้นแล้ว ทั้งละครกี่เพ้าที่แสดง ทั้งละครปัญญาชนก้นครัวที่สร้าง ก็โด่งดังแข่งกัน เป้าหมายต่อไปก็ต้องเรื่องครอบครัวแล้วล่ะค่ะ งานนี้สาวแอนและหนุ่มเอก็พร้อมเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันทั้งคู่ ว่าแต่มาอยู่ริมทะเลแบบนี้มี plan จัดงานวิวาห์ริมทะเลแบบคู่ชายวิกกี้ด้วยเลยไหม
จริงๆแล้วเป็นข่าวที่แอนอาจจะพูดไม่เคลียร์นะคะเหมือนฟังแล้วดูเหมือนปีหน้าจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างที่แอนบอกว่า แอนตอบไม่ได้จริงๆว่ามันจะแต่งเมื่อไหร่ปุ๊บปั๊บมันอาจจะแต่งเลยก็ได้หรือถ้าแน่ใจจริงๆแอนจะเรียกมาบอกทุกคนเลยทางคุณเอเขาก็ไม่ได้ ทางนั้นก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรแอนเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นจังหวะที่เราต้องทำงานแล้วมันไม่ใช่ฝ่ายแอนฝ่ายเดียวฝ่ายนั้นก็ทำงานหนักเหมือนกันทำงานเยอะมันก็เลยยังไม่มีจังหวะที่จะมา ดูงานแต่งของตัวเองซึ่งมันต้องเตรียมตัวเยอะมากถ้าเกิดว่าทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
มากันที่งานละครของเจ้าหญิงวงการบันเทิงคนเก่งกันต่อค่ะ กับละครกี่เพ้าที่เพิ่งออกอากาศไปแค่ตอนเดียว ก็มีกระแสเชียร์คอยลุ้นร่วมตามสืบ กับพันธรักษ์คนสวยเพกากันแล้ว ว่าใครจะเป็นคนที่ฆ่าเมลี โดยเฉพาะพุธพฤหัสนี้จะพาไปคฤหาสน์ตระกูลเจ้าที่ฮ่องกงกันค่ะ งานนี้เจอศึกหลายด้าน ทั้งความวุ่นวายในบ้านของเจ้าหวนเยี่ยอาหนิงนิรุตมีคุณนายใหญ่แหม่มจินตรา คุณนายรองบุ๋มปนัดดา คุณหนูจอมเหวี่ยงเมพิชนาธและน้องชายกับน้องสะใภ้
หาเรื่องใส่ตัว
ปู่อนุวัฒน์เจี๊ยบพิจิตรา ก็ยังมีอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัย หนุ่มโออนุชิต งานนี้ผีเมลีก็มาคอยหลอกหลอนคนในบ้านจนปั่นป่วนสุดๆ แถมยังมีเรื่องให้ทะเลาะกับคุณชายรองหนุ่มสมาร์ทอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าลุ้นระทึกทุกฉากห้ามพลาดกันเลยค่ะ
เป็นแค่ตัวแทนของคุณเมลีอ่ะ
ให้คุณกลับ
นี่คุณไล่ฉันเหรอเนี่ยดีค่ะก็วันนี้ไปไหนมาไหนก็คือคนทักเยอะอะไรเงี้ยสังเกตได้เลยว่าคือจะมาถามว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่ออยากรู้ค่ะแล้ว ก็ฝากชมพี่สมาร์ทด้วยอะไรเงี้ยเจ้าหมิงเทียนค่ะ
เชิญมาที่ฮ่องกงเพื่อมาซ่อมกี่เพ้า
แต่ไปมากลายเป็นตัวป่วนนะซึ่งไม่เข้าใจมาทำไม
ไม่ป่วน เพราะว่า
มานั่งดูชาวบ้านทะเลาะกันด้วยมาทำไมบอกเขาสิ
บอกสงสัยไปเรื่อยๆสงสัยว่าอาจจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าเมลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำตัวเหมือนสายสืบมากเสื้อไม่ได้เย็บเลยนะเข้ามายังไม่ได้เย็บ
ไม่ทำงานเลย
คุ้มค่ากับการรอคอยของแฟนๆจริงๆนะคะเพราะว่าพี่แอนทองประสมเล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีตั้งแต่เปิดตัวตอนแรกเลยเรียกได้ว่าคุณผู้ชมชมกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ